สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ mhoyok หมอเต้านมอีกเช่นเคยนะคะ ก้อนเนื้อเต้านมนะคะที่พบในผู้หญิงได้บ่อยที่สุดเลยนะคะ ก้อนเนื้อชนิดดีเนี่ยจะชื่อว่า fibroadenoma ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่มีก้อนที่เต้านมแล้วเนี่ยจะเป็นก้อน fibroadenoma เสมอไปค่ะ เพราะว่าก้อนเนื้อที่เต้านมนะคะ อาการนี้เนี่ยสามารถเป็นก้อนอย่างอื่นได้ด้วยเช่นกันค่ะ เช่นเป็นถุงน้ำเป็นมะเร็ง หรือว่าเป็นก้อนเนื้อเต้านมดีชนิดอื่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการก้อนนะคะจำเป็นที่จะต้องมาพบหมอเพื่อตรวจค่ะ เพื่อดูว่าเป็นก้อนประเภทไหนค่ะ ก้อนเนื้อ fibroadenoma เนี่ยค่ะ เกิดได้ทุกช่วงอายุเลยค่ะ แต่ว่าที่พบบ่อยๆนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ พอหมดประจำเดือนไปแล้วนะคะ โอกาสที่จะพบเนี่ยก็จะน้อยลงค่ะ แล้วก็คนที่เคยมีอยู่เนี่ยบางคนก้อนเนี่ยค่ะ มันก็จะฝ่อลงไปได้ค่ะ สาเหตุของก้อนนี้นะคะ ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดค่ะ แต่เขาก็เชื่อว่าเกิดจากฮอร์โมนทั้งภายในนะคะ แล้วก็ภายนอกร่างกายค่ะทำให้เกิดก้อนนี้ขึ้นมาได้ค่ะ ฮอร์โมนภายนอกร่างกายนะคะ ก็อย่างเช่นยาคุมกำเนิดนี่เองค่ะ ก้อนนี้เนี่ยถ้าเกิดตรวจเจอแล้ว เช่นทำแมมโมแกรม อัลตราซาวด์หรือว่าคลำเจอแล้วเนี่ยค่ะ บางคนก็จะได้รับการเจาะชิ้นเนื้อนะคะ ขึ้นกับ BI-RADS ค่ะของแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์นะคะ ถ้าเป็น BI-RADS ตั้งแต่ สี่ ขึ้นไปก็จำเป็นที่ต้องเจาะก้อนเนี้ยค่ะไปตรวจ และผลนะคะ เวลามันเป็น fibroadenoma เนี่ยค่ะ เขาก็จะอ่านเขียนว่า fibroadenoma เลยค่ะ ส่วนวิธีการรักษานะคะของ fibroadenoma นะคะ ก่อนอื่นต้องดูว่าจำเป็นที่จะต้องกำจัดมันหรือว่าเอามันออกไหม ข้อบ่งชี้ที่จะต้องรักษาเนี่ยค่ะ ก็คือ หนึ่ง มีอาการค่ะ เช่นมีอาการปวดเจ็บ หรือว่าคลำได้ชัดเจนเลย หรือว่าแค่นอนเนี่ยมันก็นูนขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือมีอาการค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือขนาดก้อนเนี่ยค่ะ มากกว่า สอง เซนถึง สาม เซนค่ะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือติดตามก้อนไปแล้วเนี่ยค่ะ ลักษณะก้อนหรือว่าขนาดก้อนเนี่ยมันโตขึ้นค่ะ อย่างที่สี่นะคะ ลักษณะก้อนเนี่ยไม่สามารถแยกได้จากก้อนชนิดที่เป็นชนิดกึ่งมะเร็งนะคะ หรือว่า phyllodes ค่ะ ถ้ามีสี่ข้อนี้ก็ควรเอาออกนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เข้ากับข้อบ่งชี้ในข้างต้นนะคะ ก็อาจจะสามารถสังเกตอาการต่อได้อย่างปลอดภัยค่ะ เนื่องจากถ้าเกิดต้องไปผ่าไปกำจัดไปจี้เย็นไปดูดอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มกับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้นะคะ และในคลิปหน้าๆนะคะ หมอก็จะมาพูดถึงวิธีการกำจัดก้อน fibroadenoma ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างทั้งการผ่าตัดจี้เย็นแล้วก็ดูดก้อนออกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ ถ้าเกิดใครมีประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมอยากจะแชร์สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมอด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าๆหมอก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเต้านมมาอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ